สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายลินมีข่าวเด่นประเด็นดังมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จากข่าวดังทั่วโลกเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ด่วนตมถอดถอนวีซ่าสามีชาวอังกฤษของลำดวนศรีกัญญาหรือสตรีแห่งขุนเขาที่เสียชีวิตปริศนาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน สามีชาวอังกฤษของหญิงไทยจากจังหวัดอุดรธานีที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในอังกฤษเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด หรือเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ควบคุมตัวที่บ้านพักในจังหวัดกาญจนบุรีและเพิกถอนวีซ่าเนื่องจากตำรวจไทยเชื่อว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยา ครอบครัวของลำดวนศรีกัญญาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ยินข่าวจากเธอตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ต่อมาในปี สองห้าหกสอง ผลการตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของครอบครัวยืนยันว่าตรงกับร่างหญิงนิรนามที่เสียชีวิตในอังกฤษ จากผู้สื่อข่าว บี บี ซี คุณอิสริยาพลายทองแย้ม สามีชาวอังกฤษของลำดวนศรีกัญญาหญิงไทยที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในอังกฤษเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด หรือเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถูกเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตม.ควบคุมตัวที่บ้านพักในจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากตำรวจไทยเชื่อว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาชาวไทย เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการสืบสวนของตม.เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว บี ซี ซี ว่า บี บี ซี ว่ากองบังคับการสืบสวนตม.ได้มีคำสั่งเพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดอาร์มิเทจ สามีชาวอังกฤษของลำดวนอาร์มิเทจ หรือลำดวนศรีกัญญาและเข้าควบคุมตัวนายอาร์มิเทจที่บ้านพักในจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ก่อนนำตัวไปควบคุมที่สถานกักตัวคนต่างด้าวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตม.สวนพลูกรุงเทพ เจ้าหน้าที่ตำรวจตม.เปิดเผยว่านายอาร์มิเทจมีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังถูกควบคุมตัวเพื่อยื่นคำร้อง ขออุทธรณ์คำสั่งเพิกถอนวีซ่าหากเขาไม่ยื่นอุทธรณ์เขาก็จะไม่สามารถอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้อีกต่อไปและต้องย้ายกลับไปยังสหราชอาณาจักรหรือประเทศที่สามเมื่อครบกำหนดเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง นายอาร์มิเทจไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ การสืบสวนสอบสอบสวนการเสียชีวิตของลำดวนศรีกัญญาหรือคดีที่เรียกขานว่าคดีสตรีแห่งขุนเขาหรือเจ้าสาวชาวไทย อยู่ในการดูแลของตำรวจสหราชอาณาจักร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไทยกล่าวด้วยว่าสารคดีข่าวสืบสวนของ บี บี ซี เรื่อง Lady of the Hills The Thaiwife Killing สตรีแห่งขุนเขา การฆาตกรรมภรรยาชาวไทย ที่เผยแพร่เมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหก สร้างแรงกระเพื่อมและมีส่วนอย่างยิ่งในการนำทางให้ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายอามิเทจ บี บี ซี เคยถามคำถามเรื่องการเสียชีวิตของภรรยากับนายอามิเทจ แต่เขาไม่ตอบและเขาเคยบอกกับนสพเดอะซันของอังกฤษว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการเสียชีวิตของภรรยา ล่าสุดโฆษกตำรวจนอร์ทยอร์กเชียร์สหราชอาณาจักรกล่าวว่า เราทราบเรื่องการควบคุมตัวเดวิดอามิเทจสามีของลำดวนอามิเทจในประเทศไทย เราเข้าใจว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสถานะวีซ่าและถิ่นที่อยู่ของเขาในประเทศไทย และเป็นเรื่องของสำนักงานตม.ภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยเท่านั้น หากนายอามิเทจถูกเนรเทศ เราเข้าใจว่าเขาสามารถเลือกได้ว่าจะไปที่ใด ซึ่งรวมถึงการเดินทางกลับสหราชอาณาจักรด้วย หากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น เราจะพยายามพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับการสอบสวนอีกครั้ง การสืบสวนสอบสอบสวนการเสียชีวิตของลำดวนศรีกัญญาหรือคดีที่เรียกขานว่าคดีสตรีแห่งขุนเขาหรือเจ้าสาวชาวไทย อยู่ในการดูแลของตำรวจสหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าสี่เจ็ด คศสองศูนย์ศูนย์สี่ กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินเขาในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์ ยอร์กเชียร์เดล ประเทศอังกฤษได้พบร่างไร้ลมหายใจของหญิงชาวเอเชียในลำธารสายหนึ่งใกล้กับเขาเพนนิเกน ขณะนั้นตำรวจอังกฤษไม่สามารถสืบพบได้ว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นใคร ชาวบ้านจึงนำร่างของเธอไปฝังไว้ที่สุสานในพื้นที่และตั้งชื่อให้เธอว่าสตรีแห่งขุนเขา เวลาผ่านไปนานถึง สิบห้า ปีโดยไม่มีผู้ใดทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของสตรีแห่งขุนเขา ในปี สองห้าหกสอง ตำรวจอังกฤษได้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาสืบสวนใหม่ จนพบว่าสตรีแห่งขุนเขาเป็นหญิงชาวไทยจากจังหวัดอุดรธานี ครอบครัวของเธอที่ที่ไทยได้ออกมายืนยันพร้อมกับผลตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าร่างนิรนามที่ถูกพบเมื่อเกือบสองทศวรรษก่อนคือลูกสาวของพวกเขา ลำดวนศรีกัญญาแต่งงานกับนายเดวิดอามิเทจและย้ายไปยังสหราชอาณาจักรในปี สองห้าสามสี่ เธอขาดการติดต่อกับครอบครัวตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่นักเดินเขาพบศพของลำดวน กองบังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไทย ได้เริ่มพูดคุยกับตัวแทนจากสำนักงานอาชญากรรมแห่งชาติของสหราชอาณาจักร เอ็น ซี เอ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว โดยตำรวจไทยเชื่อว่านายอมิเทจอาจขอความช่วยเหลือจากสถานกงสุลอังกฤษในประเทศไทย ย้อนคดีการตายปริศนาของสตรีแห่งขุนเขา กันยายน สองห้าสี่เจ็ด กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินเขาในแถบหุบเขาของอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดล ประเทศอังกฤษ พบร่างเปลือยครึ่งท่อนของหญิงคนหนึ่งขดอยู่หลังโขดหินในลำธาร การสอบสวนของตำรวจยอร์กเชียร์เหนือ ในเวลานั้นไม่สามารถที่จะตอบคำถามที่สำคัญที่สุดได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครและเธอเสียชีวิตได้อย่างไร ความเชื่อในขณะนั้นคือ เธอน่าจะเป็นคนพื้นเพจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไม่เคยมีใครออกมาระบุตัวตนของผู้หญิงคนนี้ ชาวบ้านในหมู่บ้านฮอตันอินลิเบอร์เดลเรียกเธอว่าสตรีแห่งขุนเขา นักพยาวิทยาสรุปว่า เธอเสียชีวิตมาแล้วเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม สัปดาห์หลังจากพบศพแต่ไม่สามารถระบุสาเหตุของการเสียชีวิตได้ เนื่องจากไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บที่เห็นได้ชัด เช่นถูกยิงหรือทุบตีและอวัยวะในร่างกายของเธอเน่าเปื่อยเกินกว่าที่แพทย์ จะสามารถระบุได้ว่าเธอเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยเช่นหัวใจวายหรือเส้นโลหิตในสมองแตกอย่างเฉียบพลัน แต่การที่ไม่มีหนอนไต่แมลงตอมแสดงให้เห็นว่าศพอาจถูกทิ้งข้างนอกเพียงไม่กี่วัน ชาวบ้านในท้องถิ่นเศร้าใจกับเหตุที่เกิดขึ้นจึงจัดงานศพให้เธอฝังเธอไว้ที่สุสานของหมู่บ้านซึ่งมีคนเข้าร่วมพิธีกว่า สี่สิบ คน ปี สองห้าห้าเก้า มีการส่งคดีของหญิงเอเชียนิรนามต่อให้ทีมสืบสวนคดีที่ปิดไม่ลงโคเคส ด้วยความก้าวหน้าทางนิติวิทยาศาสตร์ทำให้เริ่มพบเบาะแสที่นำไปสู่การระบุตัวตนของศพได้ มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง ตำรวจยอร์กเชียร์เหนือ เปิดเพจใน เฟซบุ๊ก ชื่อ Can you identify this woman? คุณสามารถระบุตัวผู้หญิงคนนี้ได้หรือไม่ และเชิญชวนให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วยกันระบุตัวผู้หญิงคนดังกล่าว ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง บี บี ซี รายงานข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีผลตรวจสอบโครงกระดูกและฟันยืนยันว่าหญิงคนดังกล่าวเติบโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และชี้ว่าอาจเป็นคดีฆาตกรรม มกราคม สองห้าหกสอง นายบัวสาและนางจุมศรีสองสามีภรรยาชาวจังหวัดอุดรธานีเขียนจดหมายถึงเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักรแจ้งการหายตัวไปของลูกสาวที่แต่งงานกับหนุ่มอังกฤษและขาดการติดต่อไปตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับคดีเจ้าสาวชาวไทย หลักฐานต่างๆที่เครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักรมารวบรวมที่จังหวัดอุดรธานีอาทิรูปถ่ายที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับภาพวาดจากตำรวจยอร์กเชียร์เหนือ รูปถ่ายเอกสารต่างๆระบุถึงความเป็นไปได้ว่าลูกสาวของทั้งคู่อาจจะเป็นสตรีแห่งขุนเขาตามที่คนท้องถิ่นเรียกก็ได้ การเดินหน้าตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ โดยการนำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ชาวไทยไปเปรียบเทียบจึงเริ่มต้นขึ้น กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของนายบัวสาและนางจูมศรีศรีกัญญาพ่อและแม่ของลำดวน มีนาคม สองห้าหกสอง ตำรวจ นอร์ทยอร์กเชียร์ในอังกฤษแถลงยืนยันว่า ดี เอ็น เอ ของศพหญิงนิรนามจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พบในพื้นที่เมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด ตรงกับพ่อแม่ของลำดวนศรีกัญญา หญิงไทยจากจังหวัดอุดรธานีและกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ระบุว่าจะให้ความร่วมมือกับตำรวจอังกฤษในการสืบสวนกรณีการเสียชีวิตของนางลำดวนเพื่อให้ความยุติธรรมแก่นางลำดวนและครอบครัวต่อไป กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ตำรวจยอร์กเชียร์เหนือเดินทางมาไทยเพื่อสอบปากคำพ่อแม่ของลำดวนและนายเดวิดอามิเทจสามีของลำดวนโดยหวังจะไขคดีฆาตกรรมปริศนานี้ให้ได้ แต่นายอามิเทจไม่ปรากฏตัวตามที่นัดหมายกับตำรวจเขตยอร์กเชียร์เหนือที่มาสอบปากคำเขาในฐานะพยาน ตุลาคม สองห้าหกหก บี บี ซี เผยแพร่สารคดีเรื่อง Lady of the Hill The Thaiwife Killing สตรีแห่งขุนเขาการฆาตกรรมภรรยาชาวไทย มกราคม สองห้าหกแปด ตำรวจไทยควบคุมตัวนายเดวิดอามิเทจที่จังหวัดกาญจนบุรี ค่ะนี่ก็คือข่าวสารของ อ่าสตรีแห่งขุนเขา อ่าหรือของคุณพี่ลำดวนศรีกัญญานะคะ อ่าอ่าเยลินก็ได้นำมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังหลายๆท่านที่กำลังติดตามข่าวคราวของสตรีแห่งขุนเขาอ่าหรือว่าของคุณพี่ลำดวนศรีกัญญาอยู่ก็ได้รับทราบได้ฟังข่าว ทางช่อง บี บี ซี ไทยประจำประเทศอังกฤษหรือว่าข่าวทางเมืองไทยก็อาจสิออกหลายช่องแล้วนะคะยายลินก็เลยนำข่าวนี่ออกมาอ่านให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังสำหรับหลายๆท่านที่พลาดหัวข่าวหรือว่าพลาดเนื้อหาข่าว จาก ช่องรายการต่างๆหรือว่าช่องข่าวต่างๆนะคะยายลินก็เลยขออนุญาตบาดคำนำข่าวมาเว้าสู่ฟังในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งก็คาดหวังว่า สิ ทวงความยุติธรรมให้คุณพี่ลำดวนศรีกัญญาและครอบครัวของคุณพี่ลำดวนได้บ่ช้าก็เร็วนะคะซึ่งตำรวจทางประเทศอังกฤษเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจ เพิ่นก็ยังทำงานของเพิ่นอยู่นะคะยี่สิบปีไม่สายเกินไปที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ คุณลำดวนศรีกัญญาและครอบครัวที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ยายลินก็ อ่า ขอแสดงความเสียใจ แด่ครอบครัวของ คุณแม่จุ๋มศรีครอบครัวของพี่ลำดวนศรีกัญญาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณทุกกำลังใจ อของ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านที่คอยติดตามข่าวสารต่างๆอยู่ หากว่าข่าวข่าวที่ยายลินนำมาเว้าสู่ฟังนี่ค่ะตกบกพร่องเนื้อใด ยายลินก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะ ก็เรื่องใดดีก็มาเว้าสู่กันฟัง เพื่อเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้าง ในมุมมองต่างๆเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาส่งกำลังใจให้ทีมงานตำรวจทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งประเทศอังกฤษ ได้ทำงาน ในเรื่องนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็นำโตคนผิด มารับโทษ ให้ได้ในเร็ววันนี้นะคะ ซึ่งการรอคอย ตลอดระยะเกือบ ยี่สิบ ปี เป็นการรอคอยที่ทรมานของ อ ครอบครัวของคุณลำดวนศรีกัญญาค่ะ ลูกสาวที่มาหากินอยู่ไกลถิ่นแต่งงานมาอยู่ในต่างประเทศ ซึ่ง พ่อแม่ของทุกๆคนก็ย่อมเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะที่ติดต่อลูกเต้าบ่ได้อย่างเช่นหลายๆชีวิตที่มาประสบ ปัญหาชีวิตหลายๆด้านหลายๆอย่างหรือมาล้มหาย สูญเสีย จากไปโดยที่บ่มีข่าวคราว ซึ่งบ่ถืกกับครอบครัวใดเฮาก็บ่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดนั้นๆได้นะคะก็หวังว่า สาวไทยไกลบ้านสุผู้สุคนสิดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในทุกๆด้านทุกๆกรณีนะคะค่ะ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ทุกการรับชมที่ชมมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปเด้อค่ะเด้อ จังใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน หากมีข่าวคืบหน้าแนวใดยายลินก็สินำข่าวมาเว้าตามเนื้อหาของเอ่อเนื้อหาข่าวตามที่ได้ยินได้ฟังมานี่ล่ะค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆดูแลสุขภาพโชคดีมีชัยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย